โลดู
TNT Channel TNT Gamer TV นะครับ วันนี้อยู่กับ TNT ผม TNT วันนี้จะมาแนะนำตัวนะครับ เครื่องออกจากแหลกนะครับ ชื่อผมก็ชื่อตามผมนี่แล้ว ชื่ออย่างที่ผมบอก TNT Gamer TV นะครับ วันนี้เราจะสู้กัน เราจะมาแนะนำตัวเฉยๆนะ เอาไว้เป็นคลิปหน้าที่จะมาบอก เรื่องราวข่าวสารรีวิวเซิร์ฟอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ผมเอาแนวมาจากคลิปอื่นบ้างแล้วก็มาปรับแต่งเยอะแยะ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับรถที่ผมปรับแต่ง ทำเองทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ผมตั้งชื่อแก๊งกะโหลกดำนะครับ เอามาจากหัว skeleton อะไรเนี่ย เป็นอะไรขึ้น เกิดอันใดขึ้น มันมีอันใดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยไปดู แล้วก็ตู้ ATM นี่เขียนว่าตู้ทอง กด แหลก กดทิ้งแหลก ได้ทองมา แล้วผมจะไปสอนคลิปหน้า ก็ตู้กดตังค์ นี่ครับ คลิปก็อาจจะจบไปเพียงเท่านี้ แล้วก็ทางอุจจาระของผม เย้
เราจะต้องลง
ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าโดนใจอย่าลืมกดแชร์นะครับ แต่ไม่ต้องพูดหรอก พูดทำไมไม่รู้ ยังไม่ลงคลิปอะไรเลยนะครับ เอาละครับ นี่เป็นคลิปแรกของผม ผมอาจจะออกตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวเซิร์ฟ เหมือน WarZ ครับ แต่มันไม่ใช่ WarZ ครับ คล้ายๆ WarZ นะครับเป็นคลิปหน้านะครับ ก็จะขอจบคลิป ไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมมาดูช่องของผมด้วยนะครับ ช่องของผมไม่มีอะไรที่มากมายนอกจากความสนุกสนาน ที่ผมมีให้คุณ เย้ ความสนุกสนานนี้จะมีต่อไปนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปรีวิวฮะในรีวิวเซิร์ฟ คล้ายๆ WarZ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย นะครับ